สวัสดีครับ ทางร้าน Nirvaone ขอเสนอเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ยี่ห้อ LiitoKala รุ่น Lii-100 ซึ่งสามารถชาร์จได้ชาร์จถ่านได้หลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามจุดเจ็ด โวลต์ หรือจะเป็นลิเธียมไอออน เบอร์ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ สามจุดเจ็ด โวลต์ หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่ ขนาด สอง เอ หรือ สาม เอ ขนาด หนึ่งจุดสอง โวลต์ ที่เป็น Metal Hydride หรือนิกเกิลแคดเมียม ก็สามารถชาร์จได้เป็น Smart Charger โดย ความสามารถหลักๆของเครื่องชาร์จตัวเล็กๆตัวนี้ก็คือ สามารถ ชาร์จโดยใช้ ไฟเลี้ยง ขนาด ห้า โวลต์ จาก power bank คอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องชาร์จโทรศัพท์ทั่วๆไป สมาร์ทโฟนทั่วๆไปได้ และเลือกกระแสชาร์จได้ เป็น ศูนย์จุดห้า แอมป์ หรือ หนึ่ง แอมป์ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ การชาร์จไฟดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ เอ่อ นำ เครื่องชาร์จ แหล่งจ่ายไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟที่เป็น แบบ ไมโคร ยู เอส บี เนี่ยนะครับ มาลองชาร์จไฟดู ผมทำการ นี่นะครับ เครื่องก็จะโชว์ เป็น ศูนย์จุดห้า แอมป์ เป็น ค่าดั้งเดิม ค่าตั้งต้นเขา ผมจะลองเอาแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามจุดเจ็ด โวลต์ดู นะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ เครื่องนี้มีความฉลาดพอที่จะตรวจหาทราบดูว่า สักครู่นี้กระพริบที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ เครื่องตรวจเจอนะครับว่าเป็นแบตเตอรี่ชนิดใด ตอนนี้ก็ เห็นว่า เครื่องกำลังทำการประจุแบตเตอรี่ ชาร์จไฟแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ จะเห็นไฟตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ เราสับเรากดค้างไว้ ประมาณ สาม วิ เครื่องก็จะทำการ เพิ่มค่าหรือเปลี่ยนแปลงค่าประจุไฟให้เป็น หนึ่ง แอมป์ ก็ทำให้แบตเตอรี่ชาร์จเร็วขึ้น ตรงนี้เป็น ขนาด เออเรียกว่าปริมาณแบตเตอรี่ที่ถูกประจุไปแล้วที่มีอยู่ในแบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังชาร์จ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ นี่ครับ เป็นตัวอย่างนะ ต่อไปจะลอง ก้อนเล็กดูบ้างนะครับ เป็นลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ เบอร์ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ว่าชาร์จได้ไหม ผมก็ถอดออกแล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงๆนี้ มันตรวจเจอว่าเป็นลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ มันก็ทำการประชาประจุ หรือชาร์จไฟ แล้วก็เลือกกระแสชาร์จได้ครับ ให้เร็วหรือช้าก็ได้ ต่อไป ลองเป็นนิกเกิล เมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ดูบ้างครับ ว่าเครื่องนี้จะชาร์จได้ไหม นี่ มันทราบทันทีว่าเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ เลือกกระแสชาร์จได้ครับ กดค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สาม วินาทีประมาณ นี่ก็ขึ้นชาร์จ เป็น หนึ่ง แอมป์ ต่อไปเราจะทดลองดูว่ากระแสชาร์จที่เขาบอกว่า หนึ่ง แอมป์เนี่ย ชาร์จได้จริงไหม นะครับ มันชาร์จ หนึ่ง แอมป์จริงไหม เรามีเครื่องมือ ตรวจวัดกระแสชาร์จอยู่นะครับ นี่เป็นค่าการชาร์จตัวนี้ ตอนนี้ประมาณ ศูนย์จุดแปด แอมป์ เครื่องชาร์จตัวนี้มันก็จะปรับกระแสชาร์จให้เป็นไป ตามความเหมาะสมนะครับ เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับสภาพ ของแบตเตอรี่ ว่ามันรับได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ก็จะไม่เกิน หนึ่ง แอมป์ นะ ต่อไปผมก็จะลองเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า แอมป์ดูนะครับ สอง สาม วินาที มาเป็น ศูนย์จุดห้า แล้ว ดูนะครับ ค่ากระแสชาร์จ ลดลงมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ห้า โวลต์ เครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จ Smart Charge LiitoKala Lii-100 มา ในชุดนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยมีซอง มีสายชาร์จ ที่เป็น Micro ยู เอส บี แล้วก็มีคู่มือการชาร์จให้ มีคู่มือการใช้นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ครับ ในเครื่องชาร์จ Smart Charge LiitoKala Lii หนึ่งร้อย ในรุ่นราวคราวเดียวกันก็ยังมีเครื่องชาร์จอีกรุ่นหนึ่งที่มี ขนาดใกล้ๆกัน แต่ชาร์จได้ทีละสองก้อน รุ่นนี้ครับ Li สองศูนย์สอง ความสามารถเหมือนกันเลย แต่ชาร์จได้ทีละสองก้อน ก็ขนาดใหญ่กว่าประมาณ เกือบเท่าตัว แต่ก็สะดวกในการใช้ ชาร์จทีละสองก้อน ครับในกล่องของ Li สองศูนย์สอง ก็มีมาให้ก็คือสายชาร์จ เส้นนี้ นะครับ แล้วก็ มีคู่มือ การใช้งาน มาให้อีก นะครับ เพียงเท่านี้ นะครับ ไม่มี อะแดปเตอร์นะครับ ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์มาให้นะ ก็เราอาจจะต้องสะดวกใช้กับโน้ตบุ๊ก ใช้กับ power เอ่อ อะแดปเตอร์นะครับ ที่เป็นที่เขาทำขายทั่วๆไป หรือว่าติดที่ติดมากับโทรศัพท์มือถือทุกค่ายนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ใช้งานได้หมด ครับ ก็ขอขอบคุณครับ